สวัสดีค่ะ ท่านกำลังรับฟัง Leadership for Life Podcast ขอให้มีความสุขนะคะ
คุณทำมันไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะครับกฎของเมล็ดพันธุ์ที่ผมจะพูดง่ายๆเลย มันจะอยู่ใน episode ที่4มั้งถ้าผมจำไม่ผิด3หรือ4เนี่ย คือ1นะฮะคือ1ครั้งแรกเลยว่าเวลาคุณหว่านพืชลงไปเนี่ยมันต้องได้ผลถูกไหม แต่กฎข้อ1คือเวลาคุณหว่านพืชไปปุ๊บผลลัพธ์มันไม่ได้ออกพรุ่งนี้นะ คุณ get ไหมฮะ เวลาคุณลงทุนลงแรงทำอะไรไปณวันนี้เนี่ยผลลัพธ์ไม่ได้เกิดวันพรุ่งนี้นะครับ แต่คนในยุคดิจิตอลยุคใหม่เนี่ยชอบคิดว่าเวลาทำอะไรปุ๊บต้องได้ผลทันทีฮะทุกเรื่องฮะ ลงทุนวันนี้ลงทุนเล่นหุ้นพรุ่งนี้กูต้องกำไร ถูกไหมฮะ วันนี้ปุ๊บฉันทำงานที่นี่พรุ่งนี้ฉันต้องได้รับคำชม ถูกไหมฮะฉันสร้างความสัมพันธ์ฉันสร้างความประทับใจบางอย่างเนี่ยพรุ่งนี้ฉันต้องเลื่อนตำแหน่ง ถูกไหมฮะหลายคนเนี่ยเป็นพวกแบบหนึ่งคือหว่านพืชแล้วหวังผลในวันพรุ่งนี้หรือเร็ววันเลยซึ่งไม่ใช่ฮะ หนึ่งคือแน่นอนแหละเวลาคุณทำอะไรปุ๊บมันมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นทันใจอย่างที่คุณคิดหรอก สองคือคุณหว่านเมล็ด10เมล็ดผมถามว่าต้นกล้าขึ้นทั้ง10ต้นไหม ตรงนี้คุณต้องเก็ตนะครับ คุณหว่านพืชเนี่ยคุณหว่านเมล็ดพันธุ์100เมล็ดเนี่ย คุณรู้ไหมว่าอยู่รอดเป็นต้น แล้วเติบโตมาเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงเนี่ยเผลอๆไม่ถึง5ต้น ถูกไหมฮะหย่อน10เมล็ด นะฮะรดน้ำดูแลใส่ปุ๋ยอย่างดีบางอันเนี่ยมันก็เมล็ดมันก็เขาเรียกว่า มันฝ่อของมันอ่ะมันก็ไม่โตแล้วถูกไหม บางทีคุณไม่ได้ดูนกมันบินมาจิกไปมันก็ไปแล้วถูกไหมฮะ ถูกไหมบางทีคนเดินไปเตะก็ไปแล้วถูกไหมฮะ ลมฟ้าอากาศพัดบินมาต่างๆฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็ไปแล้วจะมีสักกี่เมล็ดที่เติบโตมาเป็นต้นไม้ใหญ่ฮะ ถูกไหมครับ นั่นหมายถึงว่าคุณเวลาคุณทำอะไรลงไปเนี่ยคุณทำไป10อย่างนะคุณอย่าคิดว่า10อย่างนี้จะตอบรับกลับมา10อย่างนะ ลองคิดในชีวิตตัวเองจริงๆสิ ถูกไหมฮะทำอะไรไปอย่าง10อย่าง10ด้วยพลัง10เท่าเนี้ยคุณจะต้องได้กลับมา10ไม่ใช่ฮะ บางทีคุณอาจจะได้1ได้2ก็ได้ ถ้าคุณต้องการ1 2นะฮะถ้าลง10คุณได้แค่2นะถ้าคุณอยากได้10คุณต้องทำคุณต้องลงไปกี่เมล็ด เป็น100เป็น50มันถูกไหมฮะ คุณอยากได้เพื่อนแท้ดีๆสักคนหนึ่งอ่ะ อ๋อนี่มาเปิดได้โอเคฮะคุณอยากได้เพื่อนแท้ดีๆสักคนหนึ่งอะฮะ บางทีเนี่ยคุณไปคุยกับคนนะ เป็น20คนน่ะ คุณต้องการเพื่อนแท้คุณสักคนหนึ่งอ่ะ20คุณเจอคนหนึ่งอ่ะถ้าคุณอยากมีเพื่อนแท้3คนเผลอๆคุณต้องคุยกับคน70-80คนนะ จริงไหมครับ แต่คนชอบคิดว่าทำไมวะ โอ้โหเจอใครแม่งไม่มีความจริงใจเลยคุณเพิ่งเจอคนแค่5คนเอง แล้วคุณก็บอกว่า5คนเนี้ยมันเป็นตัวแทนของเพื่อนที่แบบมันไม่จริงใจอ่ะ เงินหมดก็เลิก แม่งตอแหลสมมุตินะ คุณต้องเจอกี่คนน่ะ ถ้าคุณจะหาลูกค้าดีๆให้ได้3คนนะที่เขา support คุณจริงๆอ่ะ คุณอาจจะต้องคุยกับลูกค้าเป็น100คนฮะ แต่3คนนั้นเขาจะไม่เคยทิ้งคุณเลยฮะ แต่บางคนเจอ10คนแล้วคุณเจอ0แล้วคุณก็เลิก นี่คือกฎของเมล็ดพันธุ์ฮะ เห็นไหมฮะแต่บางคนลง10กูต้องได้10ไม่มีทาง ไม่มีทางฝันกลางวัน คุณไปฟังดูแล้วกันนะฮะแล้วก็สุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องเมล็ดพันธุ์ผมชอบศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติเพราะว่ามนุษย์ผมยังเชื่อนะว่ามนุษย์เนี่ย แค่ต่อต้านธรรมชาติได้เท่านั้นแต่มนุษย์ชนะธรรมชาติไม่ได้ฮะ มนุษย์ต่อต้านธรรมชาติได้เรารู้จัก ภูเก็ตมันโดนอะไรวะสึนามิ ตอนนั้นเราไม่รู้จักสึนามิถูกไหมฮะสึนามิมาคนตายบานเลย ตอนนี้เราเริ่มเก่งแล้วเริ่มมีสัญญาณเตือนสึนามิ ถูกไหมฮะเราเริ่มกั้นได้เราเริ่มต่อต้านธรรมชาติถูกไหมฮะแต่เราชนะมันไม่ได้ผมเลยชอบมองธรรมชาตินี่แหละโควิดนี่เป็นอีกงานหนึ่งฮะ เราชนะมันไม่ได้นะแต่เรากำลังอยู่กับมันแล้วต่อต้านเราแค่ ประคองต่อมันไปได้แค่นั้นเอง กฎข้อสุดท้ายคือมันเกี่ยวกับเรื่อง ตั๊กแตน ผมถามว่า ไปฟังเวอร์ชันเต็มกันเองนะฮะตั๊กแตนเนี่ยมันเคยอยู่ในทุ่งสีเขียวถูกไหมตัวมันสีอะไรฮะ สีเขียวเพราะทุ่งมันสีเขียวช่วงหน้าฝนถูกไหมใบไม้ใบหญ้าก็สีเขียวถูกไหมครับผมถามว่าพอมันผ่านไปหน้าหนาวอะ ใบไม้มันสีอะไร เพราะอะไรเพราะมันเข้าหน้าหนาวถูกไหมฮะ ตั๊กแตนมันสีอะไร อ้าวทำไมอะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณถึงรู้จักตั๊กแตนไง ถ้าตั๊กแตนมันยังแบบเฮ้ย ก็กูอยู่เคยทุ่งสีเขียวอะวันหนึ่งทุ่งมันสีน้ำตาลกูไม่เปลี่ยนหรอก มึงถึงต้องเปลี่ยนไม่ใช่กูอยู่มาก่อนเว้ย ทุ่งหญ้ามึงจะสีน้ำตาลนี่กลับมาเป็นสีเขียวดิทุกวันนี้คุณจะไม่รู้จักตั๊กแตนฮะ เพราะมันจะสูญพันธุ์ ทำไมมันสูญพันธุ์น่ะเพราะฉากหลังมันเป็นสีน้ำตาลไงตัวมันสีเขียวไง ถามว่านกมันเห็นชัดไหม จิ้งจกจิ้งเหลนเห็นชัดไหม มันก็ถูกกินถูกไหมฮะแต่ที่มันต้องปรับเป็นสีเขียวเพราะอะไร เพราะมันเอาตัวรอด คนเก่งอยู่ไม่ได้นานหรอกฮะ คนที่ปรับตัวได้เนี่ยอยู่ได้นาน กฎข้อนี้เรียกว่า adaptable นี่ผมพูดตามกฎนะแค่คำว่ากฎคือหลีกหนีไม่ได้นะฮะ แต่มนุษย์เนี่ยมันต่างกับตั๊กแตนตรงไหนรู้ไหม คุณอยากรู้ไหมว่ามนุษย์ทำไมไม่ยอมปรับตัว มนุษย์ต่างกับตั๊กแตนตรงไหนรู้ไหมครับ มนุษย์มีความเชื่อไงฮะ ตั๊กแตนมีความเชื่อไหม ไม่มีคุณเคยเห็นแมวไหมเวลาหมามันเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะอาการเป็นไง คูแยกเขี้ยวตาโตขนที่หลังเนี่ยตั้งเลยนะหางตั้งเลยถูกไหมฮะถามว่าแมวมันตั้งใจทำไหม ไม่ ถูกไหมฮะมันมีสัญชาตญาณที่จะตอบสนองฮะ ตั๊กแตนก็เหมือนกันเวลามันปรับตัวเนี่ยมันปรับตามสัญชาตญาณของมันเพื่อเอาตัวรอดถูกไหม แต่มนุษย์เราเนี่ย มันเริ่มมีความเชื่อไง บางคนบอกว่าไม่ละ ฉันน่ะเป็นผู้ชายที่ มีเสน่ห์ที่สุดเลย เมียฉันเนี่ยแต่งเพราะฉันมีเสน่ห์ วันนี้พอแต่งงานมา5 ปีเมียทิ้งไปละกูยังมีเสน่ห์แต่มึงต้องกลับมาหากู ยังไงกูก็มีเสน่ห์เข้าใจไหม คุณเห็นไหมฮะเมียนี่ก็คืออะไรทุ่งหญ้าเปลี่ยนสีไปแล้วถูกไหม กูยังเอาแต่ใจอยู่เลยเธออย่างงุ้นอย่างนี้คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์เหมือน5 ปี10 ปีที่แล้ว อันนี้เรียกว่า สีเขียวบนพื้นที่ที่มันเป็นสีน้ำตาลเนี่ย เตรียมตัวสูญพันธุ์ไหม เตรียมตัวสูญพันธุ์นะ ทุกวันนี้วิธีการขายอ่ะผมถามว่าเมื่อ20 ปีที่แล้วใครคิดว่าการขายจะต้องโดดเข้ามาในโลกออนไลน์อย่างนี้บ้าง มีไหมที่เมื่อกี้พี่อะไรพี่โชคใช่ไหมออกมาไลฟ์สดอ่ะ10 ปีที่แล้วเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากเลยนะ แต่ตอนนี้ช่วงโควิดเนี่ยผมเห็นนะโอ้โหบานเลย ทุกคนโดดไปที่ออนไลน์หมดผมไม่ค่อยจะสั่งของออนไลน์เท่าไหร่นะ ผมสั่งของออนไลน์ช่วงโควิดหลายอย่างมากเลย คุณเห็นคำว่า adaptable ไหมฮะ ถูกไหมครับคนที่ยังบอกไม่กูมีหน้าร้านอย่างเดียวพอเดี๋ยวแม่งก็ต้องเข้ามาหากูนึกออกไหมพวกนี้ ต้องหลบจิ้งเหลนดีๆ ต้องหลบนกดีๆนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะปรับตัวได้เร็วช้าแค่ไหนฮะ คุณไม่ต้องมองในมหาภาควันนี้ คุณต้องปรับตัวอะไรบ้าง บางเรื่องนะ คุณรู้ว่าคุณต้องปรับแต่คุณไม่ปรับ จริงไหมถามในใจตัวเองเลย รู้ทั้งรู้ว่าต้องปรับ แต่ไม่ปรับเว้ย กูไม่ปรับกูเจ๋งกูอะมึงก็ต้องปรับหากูกูตั๊กแตนผู้ยิ่งใหญ่มึงกับทุ่งหญ้าต้องเปลี่ยนมาเป็นสีเขียวจริงไหมฮะ ผมไม่บอกคุณนะว่าจุดจบเป็นยังไงฮะ หลบนกดีๆฮะ หลบนกดีๆฮะคุณจะเด่นชัดมากเลยฮะ แต่คนที่ไม่รู้นี่น่าสงสารไงบอกเขาให้รู้ด้วย ไอ้พวกรู้แล้วไม่ปรับนี่อีกเรื่องนึงนะไอ้พวกไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยมาเขียวปัดมาเลยเนี่ย ไอ้พวกนี้น่ากลัวน่าสงสารนะฮะไม่รู้สถานการณ์เลยนะฮะ นี่แหละฮะคือกฎของเขาเรียกว่ากฎของธรรมชาติ นะฮะที่ผมบอกที่ขึ้นชื่อคือกฎของเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมฮะหว่านพืชเนี่ยใช่แหละคุณต้องลงทุนลงแรงมันถึงจะมีผล และผลมันไม่ได้ออกมาเร็วฮะ2ลง10ไม่ได้หมายถึงได้10ถูกไหมฮะถ้าต้องการ10ได้1คุณต้องลงถึงเท่าไหร่คุณต้องลงถึง100คุณถึงได้10ถูกไหมเพื่อนดีๆถ้าอยากหาดีๆไม่ใช่ว่าเจอ5คนแล้วบอกไม่เจอใครเลยคุณอาจจะต้องพบถึง500คนแต่เจอคนเดียวในชีวิตนี้คุ้มละ ผมบอกได้เลยเพื่อนไม่ต้องมีเยอะหรอก หาคนที่มันใช่สักไม่เกิน10คนน่ะในชีวิตนี้เจอ10คนแม่งโคตรคุ้มละ หายากนะไม่ใช่ง่ายๆ นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่า คุณจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะฮะ ก็คนเก่งก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะอยู่รอดแต่คนอยู่รอดคือคนที่ปรับตัวเก่ง ผมเชื่อ แต่ผมจะเป็นคนที่ปรับตัวเก่งด้วยแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยเท่านั้นเอง นะครับ เราจะเป็นยังไงก็ ผมคงจะจบไว้เท่านี้นะครับพี่หนึ่งครับวันนี้ได้คุณค่ากันบ้างไหม โอ้โหทำไมเสียงมันเบายังได้คุณค่ากันบ้างไหม นะฮะก็ยินดีนะครับผมยินดีแล้วก็ ขอบคุณมากๆในการฟังนะตั้งใจฟังมากเลยแต่ผมไม่ออกสอบนะ ฮะ แล้วก็ผม
ดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ดูซิว่าวันนี้เราได้อะไรกันมาบ้างนะครับกฎข้อแรกที่เราได้คือกฎแห่งเมล็ดพันธุ์ครับ คุณจะเก็บเกี่ยวผลได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ลงแรงไปแล้วเท่านั้นนะครับการลงแรงเนี่ยบวกการอดทนรอคอยเนี่ยมันทำให้คุณได้ผลลัพธ์ครับ แล้วผลลัพธ์ที่คุณจะได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะฮะมันต้องอาศัยการอดทนรอคอย การหว่านเมล็ดถั่วสักกำมือหนึ่งเนี่ยนั่นก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะสามารถเก็บเกี่ยวต้นถั่วได้ทั้งกำมือนะครับ สำหรับกฎข้อต่อไปที่เราเรียนรู้ก็คือกฎของการปรับตัวครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงเสมอจงรู้จักปรับตัว วันนี้เรายกตัวอย่างนะครับและเรียนรู้เรื่องตั๊กแตนกันไปพอสมควรแสดงให้เห็นว่ากฎของการปรับตัวเนี่ย นะฮะมันเข้มงวดแล้วก็รุนแรงนะครับเราต้องเลือกครับระหว่างที่เราจะปรับตัวหรือสูญพันธุ์ นะครับฟังจบแล้วเนี่ยนะครับหรือดูคลิปจบแล้วเนี่ยนะครับคุณได้คุณค่าอะไรอย่าลืมมาแบ่งปันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่อง Leadership for Life ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจ้อ Leadership for Life ขอลาไปก่อนครับ ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีพลังกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ